สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแต่งหมวกตัว Daddy Titan ที่เป็นคาร์บอนเป็นหมวกคาร์บอนยกคางตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชิลประหลอดรุ้งนะครับที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเพราะปกติแล้วติดหมวกมามันจะเป็นชิลใสแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองติดแบบชิลรุ้งให้ดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับส่วนวิธีการเอาชิลตัวเดิมออกนะครับซึ่งตัวเดิมมาที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือมันเป็นสีใสเนาะให้เราทำการยกชิลขึ้นนะครับผมเราจะเห็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง เอาละเสร็จแล้วให้ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเลื่อนอยู่เห็นไหมครับมันจะเลื่อนได้พอเราเลื่อนปุ๊บแล้วเราก็บิดตัวชิวให้สลักล็อกมันหลุดสลักล็อกมันจะอยู่ตรงกลาง1จุดนะครับแล้วก็ด้าน รอบๆอีก3จุด 1 2 3ตัวนี้นะครับก็แค่ค่อยๆดึงออกมาตัวนี้ถอดง่ายครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสามารถถอดเองได้ง่ายๆนี่นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ทำวิธีการเดียวกันดึงสลักลงมาแล้วก็ดึง ตัวชิวออก ยักนี่ก็จะหลุดออกมา สำหรับสีเดิมจะเป็นสีใสนะครับผมที่ให้มากับหมวกแล้วเราก็จะทำการติดตั้งชิวรุ้งตัวนี้กลับเข้าไป จะมาดูความเท่ของกัน วิธีการเหมือนเดิมนะครับให้วางทาบตรงจุดกลางๆนะครับผมเล็งจุดกลางๆไว้ให้ดีเสร็จปุ๊บ เล็งมันจะใส่ยากเพราะว่าตะเกียสีใสคือเราเห็นจุดที่มันตรงร่องนะแต่ว่าถ้าเป็นสีประหลอดเราต้อง เล็งดีๆนิดนึง ผมเล็งแล้วก็ขยับมาทางซ้ายเห็นไหมครับขยับเลื่อนซ้ายขวาเพื่อให้มันเข้าล็อกของมันสำคัญสุดคือวางจุดตรงกลางให้ตรงนะครับ เพราะถ้าเราใส่ถูกต้องแล้วมันจะเลื่อนยกขึ้นลงได้แต่ถ้ามันยกลงยกขึ้นยังเปิดๆอยู่แสดงว่ามันติดก็คือตัวมันไม่ตรงล็อกมันก็คือถอดออกมาแล้วก็ใส่ใหม่ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเล็งตรงกลางนะครับให้เข้าตรงนี้นะ ผมมาร์กไปก่อนแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาแบบนี้นะครับ ตัวชิลมันก็จะเข้าไปอัตโนมัติของมันแล้วก็ลองเลื่อนลง แล้วตัวนี้เราก็ติดตัวชิวสีรุ้งให้กับตัวนี้แล้ว ถามความ ทึบ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับความทึบแสง ได้ทึบแสงมาตรงเลย นี่นะครับ นี่ พอติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็หลายคนสงสัยว่าตัวนี้มัน ทึบแสงระดับไหนเวลาที่เรามองผ่านออกมา ให้ดูแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ได้ไหม เห็นอยู่นะก็คือ มองเห็นไหม อันนี้ผมใช้ไฟช่วยนะแต่คงคิดว่าครับตอนกลางคืนผมคิดว่าคงจะมองลำบาก นี่ดูด้านนอก ทึบแสง มองจากด้านใน ผมขยับให้กล้องมันโฟกัสนิดนึงจะได้ดูง่ายๆก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวชิลลุงของตัว Daddy Titan Carbon ยกคางตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำอีกสีหนึ่งนะครับผม จะมีสีดำด้วย เป็นชิลดำเลยนะครับ ความทึบแสงระดับไหน เป็นประมาณนี้ให้ดูจะทึบมากเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสีดำ